บทที่ 432 ฮัวอี่เฮ่าเจอหนานกงวานอีกครั้ง เว่ยน่าพยักหน้าเล็กน้อยเอื้อมมือเข้าไปในอ้อมแขนของเธอหยิบกระเป๋าเงินสีขาวใบเล็กออกมาแล้วส่งให้ฮัวอี่เฮ่า นี่คือสัญญาณนำทางวิญญาณระดับสูงสุดของเราหากคุณถือมันคุณจะไม่ถูกโจมตีโดยกองกำลังที่เป็นมิตรตลอดเวลา ฮัวอี่เฮ่าเข้าใจเจตนาของเจ้าหญิงโดยธรรมชาติ ดังนั้นเขาจึงรับมันโดยตรงและใส่ไว้ในอ้อมแขนของเขาโดยไม่มีความสุภาพใดๆเว่ยนามองดูเขาอย่างลึกซึ้งแล้วพูดว่าอีเฮ่าขอบคุณสำหรับความเมตตาเว่ยนาจะจำมันไว้ในใจ ฉันต้องกลับไปอย่างรวดเร็วและจดบันทึกสิ่งที่ฉันเห็นในวันนี้ข้อมูลการลาดตระเวนแบบนี้จริงๆล้ำค่าเกินไป หลังจากดูเว่ยหน้าออกไปฮัวอี่เฮ่าก็หันหลังกลับและเดินไปที่ลานเล็กๆที่เขาอาศัยอยู่ ขณะที่เขาเดินเขาคิดถึงสถานการณ์ที่เขาเผชิญในอากาศก่อนหน้านี้ ช่างเป็นคู่มือการโจมตีเชื่อมโยงที่ทรงพลังจริงๆด้วยการโจมตีเช่นนี้ แม้แต่ผู้ที่มีระดับ9วงแหวนก็ยังได้รับบาดเจ็บสาหัสโชคดีที่เขามีความสามารถในการจำลองวิญญาณ และยังคงมองไม่เห็นหลังจากนั้น ดังนั้นเขาจึงไม่เผชิญกับการโจมตีอย่างต่อเนื่อง มิฉะนั้นผลที่ตามมาจะเป็นหายนะ อย่างน้อยเจ้าหญิงเว่ยหน่าก็ไม่สามารถกลับมามีชีวิตอีกครั้งได้ อย่างไรก็ตามตอนนี้ฮัวอี่เฮ่ารู้สึกมากขึ้นเรื่อยๆว่าสร้อยเทพอสูรยังคงมีประโยชน์ อย่างน้อยก็สามารถให้ความคุ้มครองได้เมื่อเขาตกอยู่ในอันตรายที่สุด ไม่อย่างนั้นหากกลับมาจากอาการบาดเจ็บสาหัสถึงแม้จะเก่งมากก็ต้องพักสักพักจึงจะหายดี ฉันจะหาอาจารย์เสี่ยวหยาได้อย่างไร ตอนนี้ค่ายของอาณาจักรสุริยันจันทราก็เหมือนกับเสาหินซึ่งยากจริงๆเมื่อมีคำถามเหล่านี้ฮัวอี่เฮ่าก็กลับไปที่ห้องของเขาถอดเสื้อคลุมออกนั่งขัดสมาธิและนั่งสมาธิ เช้าวันรุ่งขึ้นเขาได้รายงานผลการสอบสวนให้นายซ่งและหยานเซาเจ๋อทราบ อย่างไรก็ตามเขาไม่ได้บอกว่าเจ้าหญิงเว่ยหน่าไปกับเขาเขาเพียงแต่บอกว่าหลังจากค้นพบการโจมตี ของวิญญาณนำทางที่เชื่อมโยงไว้ล่วงหน้าเขาก็หลบการโจมตีและกลับมาอย่างรวดเร็ว หลังจากฟังเรื่องราวของฮัวอี่เฮ่าแล้วทุกคนก็แสดงสีหน้าจริงจังผู้เฒ่าซ่งพูดอย่างเคร่งขรึม คืนนี้ฉันจะไปกับคุณไหมแม้ว่าการโจมตีจะรุนแรงแต่ฉันยังไม่มีการป้องกันเพียงพอที่จะปกป้องปัญหาของคุณ ฮัวอี่เฮ่าคิดอยู่ครู่หนึ่งแล้วพูดว่าเยี่ยมมากแต่คุณซ่ง ฉันมีแผนอื่น ฮะผู้เฒ่าซ่งมองดูฮัวอี่เฮ่าอย่างสงสัย ดวงตาของฮัวอี่เฮ่าเปล่งประกายด้วยแสงฉันอยากจะลองค้นหาว่าความสูงในการตรวจจับสูงสุด ของการนำทางวิญญาณการตรวจจับภาคพื้นดินสู่อากาศของอาณาจักรสุริยันจันทรานั้นอยู่ที่ระดับใด เพียงรู้จักตัวเองและศัตรูเท่านั้นคุณจึงรอดชีวิตจากการรบได้100 ครั้ง ผู้เฒ่าซ่งพยักหน้าเธอมั่นใจว่าด้วยการปรากฏตัวของเธอแม้ว่าการนำทางวิญญาณโจมตีที่เชื่อมโยง ของอาณาจักรสุริยันจันทราจะทรงพลังแต่ก็ไม่สามารถทำร้ายฮัวอี่เฮ่าได้ แม้ว่าฮัวอี่เฮ่าจะไม่มีข้อมูลที่ถูกต้องแต่เขาก็สามารถเดาได้อย่างชัดเจนว่าความคืบหน้าของอาณาจักรสุริยันจันทรา ในการตรวจจับการนำทางวิญญาณจากภาคพื้นดินสู่อากาศอาจเป็นเพราะการสูญเสียที่เขาก่อไว้กับพวกเขาหลายครั้ง คู่มือการตรวจจับวิญญาณภาคพื้นดินสู่อากาศควรได้รับการพัฒนาโดยเฉพาะสำหรับพวกเขา ยิ่งไปกว่านั้นเป็นที่แน่นอนว่าเครื่องนำวิญญาณการตรวจจับภาคพื้นดินสู่อากาศนี้ควรเป็นอุปกรณ์ตรวจจับคลื่น ความสามารถในการปล่อยการตรวจจับคลื่นไปยังระดับความสูงดังกล่าวแม้ว่าจะบีบอัดเป็นกระแสเดียวก็น่าทึ่งอย่างยิ่ง ในระดับอุตสาหกรรม อาณาจักรสุริยันจันทรามีข้อได้เปรียบอย่างแน่นอน อาณาจักรสุริยันจันทัน เมืองหลวง ห้องนี้เป็นห้องเงียบสงบห้องเงียบสงบมีขนาดใหญ่มากเกือบ200 ตารางเมตร การตกแต่งหรูหราและเป็นเอกลักษณ์เฉพาะของราชวงศ์ ชายหนุ่มรูปงามกำลังนั่งอยู่ที่โต๊ะกินอาหารอร่อยๆด้วยสีหน้าเพลิดเพลิน ปังปังปัง เสียงเคาะประตูดังขึ้น ทันใดนั้นดวงตาของชายหนุ่มก็สว่างขึ้นเขารีบลุกขึ้นยืนแล้วพูดกับประตู กรุณาเข้ามาด้วย ประตูเปิดออกและหญิงสาวสวยในชุดพระราชวังเดินเข้ามาอย่างช้าๆ ชุดเดรสสีทองอันหรูหราของเธอเผยให้เห็นความสง่างามและความสง่างามของเธอหยิกเหมือนน้ำที่ไหลออกมา เมื่อประตูปิดบรรยากาศในห้องก็ดูมีเสน่ห์ขึ้นเล็กน้อยเนื่องจากมีหญิงสาวสวยสวมชุดพระราชวังเข้ามาด้วย พี่สะใภ้ของจักรพรรดิชายหนุ่มกลืนน้ำลายอย่างลับๆแล้วเรียกเบาๆ ค่ะสาวสวยในชุดพระราชวังหน้าแดงเล็กน้อยและเดินช้าๆไปที่โต๊ะด้วยท่าทางเขินอายจะไม่ชวนผมฉันนั่งเหรอ โอ้พี่สะใภ้เชิญนั่งลงชายหนุ่มในชุดหรูหราพูดอย่างเชื่องช้า หญิงสาวในชุดพระราชวังค่อยๆนั่งลงลดศีรษะลงและพูดอย่างเขินอายเล็กน้อยพี่ชายจักรพรรดิ ฉันกังวลนิดหน่อย ฉันก็มีเหมือนกันแล้วคุณล่ะเจ้าหญิงคุณทานอาหารก่อนได้ไหมชายหนุ่มในชุดหรู มองดูคอเซ็กซี่ของหญิงสาวในชุดพระราชวังดวงตาของเขาค่อยๆลุกเป็นไฟและแม้แต่เสียงของเขาก็สั่นมากขึ้นอีกเล็กน้อย เขาโลภพี่สะใภ้ของจักรพรรดิอยู่ในใจมานานแล้วแต่เขาไม่เคยกล้าที่จะทำเช่นนั้น ทำไมเขาถึงคิดว่าโอกาสที่ดีเช่นนี้จะตกอยู่กับเขา นี่มันวิเศษยิ่งกว่าพายบนท้องฟ้าเสียอีกไม่ใช่แค่พายเท่านั้นแต่ไส้ยังอร่อยอีกด้วย เด็กสาวเงยหน้าขึ้นช้าๆกัดริมฝีปากล่างของเธอเบาๆแล้วพูดเบาๆพี่ชายจักรพรรดิ คุณกล้าจริงๆเหรอ ชายหนุ่มตกตะลึงอยู่ครู่หนึ่งจึงหัวเราะเบาๆแล้วพูดว่าปกติฉันก็ไม่กล้าแต่คราวนี้ฉันทำตามคำสั่ง พี่หวางก็ขอให้ทำแบบนี้ทำไมจะไม่กล้าพี่หวางต้องการที่จะอนุรักษ์นิยมความลับถูกปิดไว้เป็นเวลาหลายวัน อย่างไรก็ตามเมื่อฉันเห็นพี่สะใภ้ของจักรพรรดิฉันรู้สึกว่ามันคุ้มค่ากับความพยายามทั้งหมด พี่สะใภ้ของจักรพรรดิคุณสวยมาก หญิงสาวในชุดพระราชวังยิ้มอย่างสงบและพูดว่าในเมื่อท่านรู้ว่าเขาต้องการเก็บความลับ คุณไม่กลัวหรือว่าหลังจากที่เราทำสิ่งดีๆเขาจะฆ่าคุณเพื่อปิดปากคุณ ชายหนุ่มหัวเราะแล้วพูดว่าเป็นไปได้ยังไงเราเป็นญาติกันในลำดับวงตระกูล ฉันยังเป็นหนึ่งในทายาทอันดับต้นๆเลยหากไม่ได้รับคำสั่งจากครอบครัวใครจะกล้าแตะต้องฉัน อีกไม่นานก่อนจักรพรรดินั่งบนบัลลังก์ไม่นานแม้ว่าตอนนี้จะดูค่อนข้างมั่นคง แต่ถ้าเขากล้าแตะต้องฉัน หญิงสาวในชุดพระราชวังถอนหายใจเบาๆแล้วพูดว่าพี่ชายจักรพรรดิ เจ้าคิดมากเกินไป เจ้าดูถูกวิธีการของพี่ชายเจ้าด้วยหากเขาใจดีขนาดนี้เขาจะนั่งบนบัลลังก์ได้อย่างไร ฮะใบหน้าของชายหนุ่มเปลี่ยนไปเล็กน้อยและเขาพูดด้วยน้ำเสียงทุ้มต่ำพี่สะใภ้คุณหมายถึงอะไร หญิงสาวในชุดพระราชวังยิ้มเล็กน้อยส่ายหัวแล้วพูดว่าฉันไม่ได้หมายถึงอะไรฉันแค่อยากให้จักรพรรดิเข้าใจ คุณชายหนุ่มลุกขึ้นทันทีทันใดนั้นเขาก็รู้สึกวิงเวียนศีรษะเมื่อมองดูหญิงสาวตรงหน้าเขาก็เต็มไปด้วยความไม่เชื่อ เด็กสาวลุกขึ้นยืนอย่างช้าๆกลิ่นคล้ายดอกกล้วยไหมบนร่างกายของเธอค่อยๆจางลง และเธอก็ใช้มือขวาผลักชายหนุ่ม ทันใดนั้นร่างของชายหนุ่มก็ลอยไปข้างหลังและตกลงบนหน้าอกของเขา แต่สติสัมปชัญญะของเขาก็หายไปเช่นกัน ใบหน้าของหญิงสาวในชุดพระราชวังที่แต่เดิมมีรอยยิ้มก็เย็นชาฉันขอโทษนะจักรพรรดิหากจะตำหนิก็โทษพี่ชายของคุณสิ ขณะที่เธอพูดวัตถุรูปทรงกรวยแหลมก็ค่อยๆปรากฏขึ้นมือของเธอเดินไปที่เตียง1 ชั่วโมงต่อมา หญิงสาวในชุดพระราชวังปรากฏตัวในวัง ฝ่าบาทข้าพระองค์ทำเสร็จแล้ว นางกล่าวเบาๆและการนั่งบนบัลลังก์ก็ไม่ใช่ใครอื่นนอกจาก จักรพรรดิแห่งอาณาจักรสุริยันจันทรสวีเทียนหัน และหญิงสาวในชุดพระราชวังคนนี้ก็กลายเป็นจี้จืออย่างน่าประหลาดใจ จี้จือขอบคุณสำหรับการทำงานหนักของคุณลุกขึ้นมาเร็วๆสิสวีเทียนรันโบกมือให้เธอด้วยรอยยิ้ม อย่างไรก็ตามหากคุณสังเกตให้ดีคุณจะพบว่ามีร่องรอยของความอับอายและความเจ็บปวดซ่อนอยู่ในรอยยิ้มของเขา คุณลงไปเตรียมตัวก่อนเพื่อรักษาพลังของคุณให้เริ่มทันทีแพทย์ของจักรพรรดิพร้อมแล้วสวีเทียนรันกล่าว จี้จือพยักหน้าเล็กน้อยแล้วหันหลังกลับ ทันทีที่เธอเดินออกจากพระราชวังเงาดำก็ปรากฏขึ้นอย่างเงียบๆที่ตำแหน่งเดิมของเธอ คุกเข่าลงข้างหนึ่งโน้มน้าวให้สวีเทียนรันแล้วพูดว่าเจ้าชายเทียนเหอสิ้นพระชนม์แล้ว และได้รับการยืนยันว่าเป็นพระหัตถ์ของราชินีทำร้ายหัวใจจนเสียชีวิต เอาละลงไปแล้ว ขอให้หมอหลวงมาพบฉันหลังจากตรวจเสร็จแล้วสวีเทียนรันพูดอย่างเย็นชา ใช่ เงาดำจากไปอย่างเงียบๆและสวีเทียนหรันค่อยๆลุกขึ้นยืนเหยียบขาเทียมของเขาและเริ่มเดินไปรอบๆห้อง สีหน้าของเขาไม่แน่นอนสายเลือดของเจ้าชายเทียนเหอนั้นบริสุทธิ์มาก แม้ว่าการฝึกฝนของเขาจะไม่สูงนักเนื่องจากความเกียจคร้านแต่เขาก็เป็นผู้สมัครที่เหมาะสมที่สุด อารมณ์ปัจจุบันของสวีเทียนหรันเหมือนกับถูกมีดเฉือน แม้ว่าเขาจะถือว่าจี้จือเป็นชิ้นหมากรุกที่สำคัญที่สุดของเขามาโดยตลอด แต่เขาจะไม่มีความรู้สึกใดๆเลยหลังจากอยู่ด้วยกันมานานหลายปีได้อย่างไรเพียงว่าเขาไม่สามารถมีมนุษยธรรมได้ และราชวงศ์ก็ต้องการมกุฎราชกุมารและทายาทดังนั้นเขาจึงตัดสินใจเรื่องนี้ จี้จือยืมเมล็ดพันธุ์จากเจ้าชายเทียนเหอซึ่งไม่จำเป็นต้องสัมผัสทางกายภาพเลย ซึ่งสามารถทำได้ด้วยเทคโนโลยีนำทางวิญญาณของอาณาจักรสุริยันจันทรา เป็นเรื่องไร้สาระที่เจ้าชายเทียนเหอคิดว่าเขาใช้ประโยชน์จากมัน เป็นคำสั่งของสวีเทียนหรันที่จี้จือฆ่าเขาด้วยมือของเขาเอง ความตั้งใจของสวีเทียนหรันนั้นง่ายมากถ้าจี้จือฆ่าเจ้าชายเทียนเหอก็จะไม่มีทางออก เมื่อเรื่องนี้คลี่คลายชีวิตของจี้จือก็ย่อมถึงจุดจบอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ในเวลาเดียวกันเขาได้ยืมเม็ดพันธุ์จากเจ้าชายเทียนเหอซึ่งเป็นพ่อที่แท้จริงของเจ้าชายในอนาคต คนแบบนี้จะมีชีวิตอยู่ในโลกนี้ได้อย่างไรถ้าเขาตายด้วยน้ำมือของจี้จือ เขาจะไม่กลัวว่าจี้จือจะตายในอนาคตและบอกอะไรบางอย่างกับเจ้าชายในขณะเดียวกันก็เป็นวิธีผูกส้มเข้ากับตัวเองด้วย สวีเทียนหรันรู้ด้วยว่าสิ่งที่เขาทำนั้นเห็นแก่ตัวและโหดร้ายโดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับส้มที่จงรักภักดีต่อตนเองมากที่สุด อย่างไรก็ตามหากเขาไม่ทำเช่นนี้เขาก็ไม่สามารถมั่นใจได้จริงๆในฐานะฮีโร่รุ่นต่อรุ่น เขาจะไม่ยอมให้สิ่งใดหลุดพ้นการควบคุมของเขา คราวหน้ามาทำกับจี้จือกันช้าๆกันเถอะหลักการคือ เมื่อนึกถึงสิ่งนี้ดวงตาของสวีเทียนหรันก็แสดงแสงอันเย็นชา ไม่นานหลังจากนั้นหมอหลวงชราคนหนึ่งก็เข้ามาจากด้านนอกและคุกเข่าลงต่อหน้าสวีเทียนหรัน เป็นยังไงบ้าง สวีเทียนหรันถามอย่างเย็นชา แพทย์ของจักรพรรดิจงใจลดเสียงลงและพูดว่าฝ่าบาทราชินีอยู่ในสภาพสมบูรณ์จริงๆเมื่อได้ยินสิ่งที่เขาพูดความเยือกเย็นบนใบหน้าของสวีเทียนหรันก็หายไปมากในทันที ราวกับว่าเขาโล่งใจและพึมพำกับตัวเองฉันขอโทษจี้จือฉันคิดมากเกินไป คุณจะอยู่กับฉันฉันจะทำจะมีชีวิตอยู่ขึ้นอยู่กับท่าน แพทย์ของจักรพันธ์เดินหน้าดูแลราชินีให้ดีเถิด แพทย์หลวงกล่าวด้วยความเคารพครับฝ่าบาทโปรดวางใจเถิดข้าพเจ้าได้ตรวจสุขภาพของพระราชินีมาหลายครั้งแล้ว สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีมีสุขภาพแข็งแรงมากและวันนี้เป็นเวลาที่ดีที่สุดในการปฏิสนธิ ฉันมั่นใจมากกว่า 90% มันจะช่วยให้ราชินีตั้งครรภ์ได้อย่างแน่นอน แพทย์ของจักรพรรดิพูดอย่างตรงไปตรงมาแต่เขาก็สูญเสียคำพูดสุดท้ายของเขาคลุมเครือเล็กน้อย ซึ่งทำให้ดวงตาของสวีเทียนหรันกระพริบด้วยเจตนาฆ่า แน่นอนว่าตั้งแต่ต้นจนจบเขาไม่เคยคิดที่จะปล่อยให้คนที่เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์นี้อยู่รอด เอาเลยฉันจะให้รางวัลใหญ่แก่คุณเมื่องานเสร็จ ขอบคุณท่านฝ่าบาท ห้องที่เงียบสงบก็เป็นห้องที่เงียบสงบเช่นกันจี้จือนอนเงียบๆบนเตียง ในเวลานี้เธอมีเพียงเสื้อคลุมตัวกลางสีขาวปกคลุมทั้งตัวดวงตาของเธอสงบแต่ลึกลงไปในความสงบมีความหนาวเย็น สวีเทียนหรัน จี้จือยังคงพูดชื่อนี้ซ้ำอยู่ในใจ สวีเทียนหรันฉันไม่ได้ตัดสินคุณผิดจริงๆฉันภักดีต่อคุณมากแต่คุณปฏิบัติต่อฉันแบบนี้ดีๆมาก น่าเสียดายที่คุณฉลาดมากแต่คุณไม่รู้ว่าฉันได้เตรียมตัวมาทั้งหมดนี้แล้ว ฉันจี้จือฉันจะให้กำเนิดลูกให้กับคนแปลกหน้าได้อย่างไร จักรพรรดินีคุณพร้อมหรือยังอาจเจ็บอีกสักหน่อยเสียงอ่อนโยนของแพทย์จักรพรรดิดังขึ้น เอาล่ะคุณหมอเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าจี้จือพูดอย่างใจเย็น เอาล่ะกรุณาให้เมล็ดพืชที่เตรียมไว้แก่ฉันด้วยหมอพูดด้วยความเคารพ จี้จือยกมือขึ้นและท่อโลหะเล็กๆก็ปรากฏขึ้นบนฝ่ามือของเธอเธอค่อยๆยื่นมันให้แพทย์ของจักรพันธ์ ในเวลานี้ใบหน้าของเธอเผยให้เห็นถึงความอ่อนโยน ในใจของเธอสามสิ่งนี้คือคำว่าหายไปอย่างเงียบๆถูกแทนที่ด้วยอีกสามคำ ยามราตรีณที่สูงเสียดฟ้า 4,500 เมตรซึ่งอยู่เหนือพื้นดิน 4,500 เมตรแล้วฮัวอี่เฮ่าลอยอยู่ในอากาศอย่างเงียบๆในเวลานี้เขาได้ปรากฏตัวขึ้นอีกครั้งในอากาศเหนือค่ายทหารของอาณาจักรสุริยันจันทรา เขายังคงระมัดระวังอย่างสมบูรณ์และสังเกตค่ายทหารของอาณาจักรสุริยันจันทราด้านล่างอย่างเงียบ ฮ่าฮ่า ในเวลาเดียวกันเขารู้สึกว่ามีบางอย่างเกิดขึ้นได้ตลอดเวลา ห่างออกไป 4,500 เมตรฉันไม่รู้ว่าระบบนำทางวิญญาณการตรวจจับจากภาคพื้นดินสู่อากาศ ของอาณาจักรสุริยันจันทราจะยังสามารถตรวจจับฉันได้หรือไม่ฮัวอี่เฮ่าหรี่ตาลงและรออย่างเงียบ ฮ่าฮ่า ไม่นานผ่านไปไม่กี่นาทีแต่ด้านล่างไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงและแสงสีแดงที่พบเมื่อคืนนี้ก็ไม่ปรากฏขึ้น อย่างไรก็ตามรอยยิ้มจางๆเริ่มปรากฏที่มุมปากของฮัวอี่เฮ่าอย่างช้าๆดวงตาของเขามองอย่างคลุมเครือไปยังกลุ่มเมฆที่ลอยอยู่ในท้องฟ้าซึ่งอยู่ไม่ไกล ทันใดนั้นหมอกสีดำก็ตกลงมาจากท้องฟ้าโดยไม่มีการเตือนล่วงหน้าและปกคลุมตำแหน่งของเขา ดูเหมือนว่าฮัวอี่เฮ่าจะตกใจทักษะวิญญาณจำลองถูกปล่อยออกมาทันทีและเขาก็ปรากฏตัวขึ้นกลางอากาศด้วย ต้มตุ๋นฉันคิดว่ามันเป็นปรมาจารย์วิญญาณที่ทรงพลัง มันกลายเป็นคนตัวเล็กที่มีระดับฝึกฝน7วงแหวนไม่เกิน แต่เขากล้าที่ จะมองเข้าไปในค่ายของอาณาจักรสุริยันจันทราของเราไม่เสียงแหบแห้งที่ไม่พึงประสงค์ดังขึ้น เงาสีดำสองเงาปรากฏขึ้นห่างจากฮัวอี่เฮ่า50 เมตรในเวลาที่ไม่รู้จักแต่เมฆที่ฮัวอี่เฮ่าจ้องมองก่อนหน้านี้ก็หายไป วงแหวนหมอกสีดำขนาดใหญ่ปกคลุมฮัวอีจากทุกทิศทุกทางและร่างสีดำทั้งสองก็มองดูเขาอย่างกระตือรือร้น ร่างสีดำที่พูดก่อนหน้านี้มีวงแหวนสีเหลือง2วงสีม่วง2วงสีดำ5วงและวงแหวนวิญญาณ9วงที่ส่องแสงเจิดจ้า เงาเงียบอีกเงาหนึ่งมีวงแหวนวิญญาณที่ทรงพลังกว่าสีเหลือง1อันสีม่วง3อันและสีดำ5อัน พวกมันล้วนมีระดับ9วงแหวนและรัศมีที่เล็ดลอดออกมาจากร่างกายของพวกเขาเต็มไปด้วยรสชาติที่น่าขนลุก ปรมาจารย์วิญญาณชั่วร้ายฮัวอีเฮ่าอุทาน เจ้าหนูมันไม่สายไปสักหน่อยที่จะรู้เรื่องนี้แล้ว ชายชุดดำที่พูดก่อนหน้านี้พูดขณะที่เขาค่อยๆบินไปหาฮัวอีเฮ่า ด้านหลังเขาแสงและเงาสีน้ำเงินดำก็ค่อยๆขยายใหญ่ขึ้นสีน้ำเงินดำนี้แสงและเงาดูน่ากลัวมาก ในตอนแรกมันดูเหมือนหัวกะโหลกเลยก็ต่อเมื่อมันใหญ่ขึ้นเท่านั้นจึงจะมองเห็นได้ชัดเจน แต่มีหนอนสีน้ำเงินดำที่น่าขยะแขยงจำนวนนับไม่ถ้วนคลานไปมา ชายชุดดำอีกคนหนึ่งยังคงเงียบตั้งแต่ต้นจนจบแต่เบื้องหลังเขามีแสงส่องสว่างเป็นสีเขียวเข้ม และแสงควบแน่นเป็นตะขาบขนาดใหญ่ด้วยตาข้างเดียวบนหน้าผากในอากาศแกว่งเบาๆใบหน้าของฮัวอี่เฮ่าซีดลงสองปรมาจารย์วิญญาณชั่วร้ายในระดับ9วงแหวน คุณรู้ไหมว่าในโลกของปรมาจารย์วิญญาณนั้นปรมาจารย์วิญญาณชั่วร้ายระดับ9วงแหวน นั้นเทียบเท่ากับระดับ95ชั่วขณะหนึ่งร่างกายของเขาดูเหมือนจะสั่นด้วยความกลัว ฉันรู้แล้วว่าฉันกลัวมันสายเกินไปแล้วถ้าไม่ใช่เพื่อจับเจ้าตัวเล็กทั้งเป็นเราก็ไม่จำเป็นต้องไปที่นั่นด้วยตนเอง โอเคสิ่งเล็กๆน้อยๆลงมากับพวกเรา ไม่เช่นนั้นข้าจะให้เจ้าลิ้มรสความรู้สึกที่วิญญาณของเจ้าถูกกลืนกินด้วยหน้ากากแห่งความแค้นของเรา หน้ากากแห่งความแค้นนี่เป็นครั้งแรกที่ฮัวอี่เฮ่าเคยได้ยินเกี่ยวกับจิตวิญญาณการต่อสู้นี้ ดูเหมือนว่าจะเป็นจิตวิญญาณการต่อสู้ที่กลายพันธุ์แต่มันต้องเป็นวิญญาณการต่อสู้ที่ชั่วร้าย ผู้อาวุโสฉันเป็นเพียงหน่วยสอดแนมที่รับผิดชอบในการสืบสวน ทำไมคุณสองคนถึงทำให้เรื่องยากสำหรับฉันล่ะ ฮัวอี่เฮ่าพูดด้วยรอยยิ้มเบี้ยว ฮ่าฮ่าไอ้หนูไม่ต้องมาคุยกับเราหรอก มันไม่มีประโยชน์จะจับเองหรือจะให้พวกเราทำฮัวอี่เฮ่ากัดฟันและพูดว่าเป็นเรื่องปกติที่จะจับพวกเราโดยไม่ต้องปราณี แต่คุณต้องบอกชื่อของผู้อาวุโสทั้งสองให้ฉันทราบใช่ไหมเพื่อที่ฉันจะได้รู้ว่าพวกเขาเป็นใคร ปรมาจารย์วิญญาณชั่วร้ายที่ครอบครองวิญญาณสวมหน้ากากกล่าวว่า ไม่สำคัญหรอกถ้าฉันบอกคุณว่าฉันคือหน้ากากแห่งความแค้นคนนี้คือตะขาบเทียน เราพบกันอีกครั้งโดยไม่คาดคิดคุณเป็นคนเฉียบแหลมจริงๆเสียงที่คุ้นเคยดังขึ้น และตะขาบเทียนซึ่งเคยนิ่งเงียบมาก่อนจู่ๆก็ปลดเสื้อคลุมสีดำบนหัวของเขาออกเผยให้เห็นใบหน้าที่แท้จริงของเขา เมื่อเห็นเขาการแสดงออกของฮัวอี่เฮ่าเปลี่ยนไปเล็กน้อยเพราะเขารู้จักปรมาจารย์วิญญาณชั่วร้ายคนนี้จริงๆเขาเป็นผู้นำดั้งเดิมของพันธมิตรสีสุยและดูเหมือนว่าเขาจะเป็นผู้อาวุโสคนที่สองของนิกายวิญญาณศักดิ์สิทธิ์ทะ ฮัวอี่เฮ่าระมัดระวังอยู่เสมอ ดังนั้นแม้ว่าเขาจะตรวจจับที่ระดับความสูงเขาก็เปลี่ยนรูปลักษณ์ของเขา แต่รูปลักษณ์ที่เปลี่ยนไปนั้นเหมือนกับที่ถังวู่มองเมื่อเขาเข้าร่วมในการแข่งขันวิศวกรวิญญาณ ดังนั้นเขาจึงถูกดึงดูดทันทีหนานกงวานรับรู้มัน ท่านผู้นำหนานกงไม่เจอกันนานเลยฮั่วอี่เฮ่ากล่าวสีหน้าของเขาในเวลานี้สงบลงมาก หนานกงวานมองไปที่ฮั่วอี่เฮ่าและเกือบจะกัดฟัน ในตอนแรกในการแข่งขันวิศวกรวิญญาณฮั่วอี่เฮ่าช่วยให้พันธมิตรซีสุยชนะการแข่งขันชิงแชมป์ รอบสุดท้ายและคว้ารางวัลทั้งหมดไปในตอนแรกหนานกงวานก็พร้อมที่จะยอมรับเขาเป็นลูกศิษย์ของเขา แต่แล้วการแสดงของฮั่วอี่เฮ่าก็เช่นกันสะดุดตาโดยเฉพาะอย่างยิ่งเวทมนต์อันเดชของเขา แม้แต่รองผู้นำของลัทธิพระวิญญาณบริสุทธิ์ก็ยังชอบเขาโดยคิดว่าเขาเป็นบุตรศักดิ์สิทธิ์ ที่ยังไม่เกิดของลัทธิวิญญาณศักดิ์สิทธิ์แต่ใครจะรู้ว่าฮั่วอี่เฮ่าหายตัวไปทันทีหลังจบเกม โดยนำโลหะหายากจำนวนมากเข็มศักดิ์สิทธิ์แห่งสุริยันจันทรา และกระสุนปืนใหญ่นำวิถีวิญญาณระดับ9ออกไปเพื่อทำลายพายุ เป็นเรื่องปกติที่จะบอกว่าเข็มศักดิ์สิทธิ์ถูกนำออกไปโดยเย่อี้หลิน แต่ลัทธิพระวิญญาณบริสุทธิ์ได้รับพายุทำลายล้างด้วยความยากลำบากอย่างยิ่ง แต่ใครจะรู้ว่าหลังจากที่ฮั่วอี่เฮ่าจากไป โดยใช้ประโยชน์จากการระเบิดครั้งใหญ่ ทั้งคนก็บินหนีไปและหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย ต่อมาหลังจากการระเบิดครั้งใหญ่หนานหวานใช้ความพยายามอย่างมากในการตามหาร่องรอยของเขา แต่เขาจะหาถังวู่ได้ที่ไหนวันนี้เท่านั้นที่เขาได้เห็นฮั่วอี่เฮ่าอีกครั้ง จากสถานที่ที่ฮั่วอี่เฮ่าปรากฏตัวหนานกงวานก็เดาได้โดยธรรมชาติว่าเด็กคนนี้เป็นสายลับ และเขาก็เป็นสายลับในอาณาจักรวิญญาณสวรรค์เขาจะโกรธในใจได้อย่างไร เมื่อไม่พบฮั่วอี่เฮ่าเขาจึงถูกรองหัวหน้าดุอย่างรุนแรง ไม่เจอกันนานฉันควรจะเรียกคุณว่าถังวู่ดีไหมหนานกงวานพูดอย่างเย็นชา ฮั่วอี่เฮ่ายิ้มอย่างสงบและพูดว่าลองคิดถึงฉันในชื่อถังวู่สิ เขาจะไม่โง่พอที่จะเปิดเผยตัวตนของเขา และเมื่อเขาเผชิญหน้ากับหนานกงวานเขาไม่เพียงแต่เป็นวิศวกรวิญญาณเท่านั้น แต่ยังเป็นปรมาจารย์แห่งวิญญาณด้วยความสามารถของหมอผีจะแสดงต่อหน้าคู่ต่อสู้ ช่างเป็นถังวู่จริงๆฉันอยากรู้ว่าวันนี้คุณจะไปไหนหนานกงวานพูดอย่างเย็นชา ฮั่วอี่เฮ่ายิ้มเล็กน้อยและพูดว่าวิ่งทำไมฉันถึงต้องวิ่งคุณสองคนควรหยุดวิ่งในภายหลัง ฮะ ทั้งสองอดไม่ได้ที่จะตกใจเล็กน้อยแต่มีร่างสีฟ้าจางๆยิงมาจากระยะไกลราวกับผี และมาถึงด้านข้างของฮั่วอี่เฮ่าในพริบตาไม่กี่ครั้ง มันคือผู้เฒ่าซ่ง ฮั่วอี่เฮ่าและผู้เฒ่าซ่งออกเดินทางด้วยกันแต่พวกเขาไม่ได้เดินด้วยกัน ฮั่วอี่เฮ่าเองก็ดึงดูดความสนใจของอุปกรณ์ตรวจจับอากาศด้านล่างที่ระดับความสูง 4,500 เมตร ในขณะที่ผู้เฒ่าซ่งให้ความสนใจเขาที่ระดับความสูงมากกว่านั้นกว่า 6,000 เมตร เมื่อขึ้นไปถึงความสูง 6,000 เมตรซึ่งเป็นเขตต้องห้ามโดยสมบูรณ์สำหรับมนุษย์ มันเป็นไปไม่ได้ที่จะปีนขึ้นไปโดยไม่มีความแข็งแกร่งของระดับ 95 การนำทางวิญญาณตรวจจับอากาศของอาณาจักรสุริยันจันทราไม่สามารถไปถึงความสูงนั้นได้ไม่ว่าจะอย่างไรก็ตาม อย่างไรก็ตามฮั่วอี่เฮ่าไม่ได้คาดหวังว่าเขาจะดึงดูดปรมาจารย์วิญญาณชั่วร้าย2คนระดับ 90 ที่ต้องการจับตัวเขาทั้งเป็น นี่เป็นเรื่องน่าประหลาดใจที่ไม่คาดคิดหากใครถูกจับและนำกลับมาได้การค้นหาที่อยู่ของเสี่ยวหยาจากพวกเขาก็จะง่ายกว่ามากและเป็นธรรมชาติมาก